ลวนะครับ เอางี้ดีกว่า หนังสือเล่มที่ผมว่าจะอ่านให้ฟังคงจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะอ่านทีละเล็กทีละน้อยให้เราไปหาซื้อเองนะ คือ มันจะได้รู้สึกผมพูดได้สบายหน่อยเพราะว่าเราไม่ใช่หมอไปพูดอะไรอะไรมากๆเขาเดี๋ยวเขามาจับเราเอาแต่คราวนี้นี่เขาเป็นหมอระดับโลกเลยทีเดียวนะ47 เรื่องต้องรู้ก่อนไปหาหมอ อย่าให้หมอฆ่าคุณ ความรู้สุขภาพองค์รวมซึ่งช่วยให้มีชีวิตยืนยาวและแข็งแรงห่างไกลยา เนี่ยนี้เขาเรียกว่าเน้นเรื่องนี้นะครับ ห่างไกลยาและการรักษาที่ไม่จำเป็น ให้ห่างไกลไว้ เขียนโดยบุคคล เกียรติคุณแห่งญี่ปุ่น ผู้บุกเบิกการรักษามะเร็งเต้านมโดยไม่ตัดทิ้ง รางวัลสะกดไปตามภาษาอังกฤษเขานะครับ คิคุชิ ผมก็ไม่รู้จะสะกดถูกไหมออกทางญี่ปุ่นนะครับคิคุชิแคนอวอร์ด ครั้งที่60ปี 2512 เป็นแพทย์ประจำภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเคโอ ญี่ปุ่น โอ้วันนี้เราลองเอาแค่ประวัตินิดๆหน่อยๆพอไหมเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาคำพูดของท่านสั้นๆก่อนเป็นประโยคประโยคเรียกน้ำย่อยซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสิ่งที่ท่านพูด ท่านพูดไว้หลายอย่างนะครับแต่ผมจะตัดมาสั้นๆเช่น ห้ามเชื่อว่าป่วยถ้าเขาบอกเราป่วยอย่าไปเชื่อว่าเราป่วย เขาบอกเราป่วยจากการดูค่าความดันเพียงอย่างเดียว อย่าเพิ่งเชื่อ ว่าคุณป่วย นี่นะ ยาแก้หวัดไม่มีสรรพคุณทำให้หายหวัด 2 3 กินยามากแต่กลับทำให้สมองเสื่อม ต้องระวัง อย่าเชื่อใจหมอที่สั่งยา3ขนานขึ้นไป อันนี้แปลกมากมีรายละเอียดที่บอกว่าถ้าหมอสั่งยาให้3ขนานเนี่ย ต้องอย่าวางใจ โอ้แพทย์พาณิชย์หรือเปล่าให้3ขนานต่อไปไม่มีโรคใดวินิจฉัยผิดได้มากเท่ามะเร็ง ปาเป็นโรคอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ คือมะเร็งวินิจฉัยผิดมาก แล้วก็วินิจฉัยผิดแล้วก็ตายนะครับ เรียกว่าโรคหมอธรรม ยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดรักษาเบาหวานไม่ได้นะครับ คุณหมอคนนี้บอกยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดรักษาเบาหวานไม่ได้ซ้ำยังเกิดผลข้างเคียงจากยาได้แก่เท้าบวมจอตาเสื่อม เดี๋ยวเรามาเจอ เรื่องที่ท่านกล้าพูดและกล้าหาญ เพื่อนๆของท่านที่เป็นหมอด้วยกัน ยังบอกว่าเอ๊ะไอ้คนมีความคิดอย่างนี้เหมือน บางคนเรียกเขาว่าบ้าทำไมมันได้รางวัล <laughs> แต่คนอื่นเห็นว่านี่เป็นความจริงที่จะเปิดโลกสู่วิสัยทัศน์ใหม่ โดยห่างไกลยาให้มันเข้ากับพวกเราที่พูดประจำว่าดูแลตัวเองให้ดีเนี่ย หมอให้ดีนี่แหละที่หมอคนนี้ พูดเหมือนกับเรา อ่ะ ไว้วันพรุ่งนี้นะ <laughs> ค่อยมาต่อกัน พระคำของพระเจ้าได้สั่งสอนกับเราให้ดำรงชีวิต เช่นนี้ เช่นนี้ยังไง บรรทัดเดียวเท่านั้นนะครับ และท่านจะเข้าใจ คนที่มาหาพระเจ้า ทุกคนจะมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น มองความต้องการของผู้อื่นก่อนความต้องการของตัวเอง ความทุกข์ของผู้อื่น จะเป็นความทุกข์ที่เราปล่อยปละละเลยเขาไม่ได้ ครับ นี่เองเป็นเหตุที่ทำให้เรามาทำงานนี้ แล้วก็ได้พระพรมาก พระพรแห่งความสุขความเจริญความยินดีและผู้ฟังก็ได้รับกันเยอะแยะมาก ในหลายเป็นสิบสิบปีกันมาแล้ว วันนี้พระคำของพระเจ้า ที่มาถึงเราแต่ละครั้งเนี่ยเป็นสิ่งสั้นๆทั้งสิ้นเลย ในสดุดี แนะนำกับเรานะครับ ที่ท่านปรารถนาชีวิตที่ดีให้ทำยังไงสดุดีบทที่34ข้อ12และ14สดุดีบท34ข้อ12และ14ท่านปรารถนาอยากจะได้ชีวิต อยากจะได้อายุยืนยาว และอยากจะได้ของดีๆ ในนี้บอกว่า ท่านจะได้สิ่งเหล่านี้ เพียงแต่ท่านให้ทำตามพระคำของพระเจ้า ที่ได้กล่าวไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ตามที่ว่าไว้จดไว้แล้วนะสดุดีนะ ท่านเริ่มต้นจากบอกว่า มนุษย์คนใด ปรารถนาชีวิต และรักวันคืนทั้งหลาย เพื่อจะให้ได้เห็นของดี จงหนีความชั่ว และกระทำการดี แสวงสันติภาพและติดตามไป3อย่าง แต่3อย่างเนี่ยเราก็ทำอยู่เหมือนกันแต่ทำน้อย นะถ้าเราทำ3อย่างนี้ตามที่ท่านกษัตริย์ดาวิดได้บันทึกเอาไว้ ท่านปรารถนาชีวิต ปรารถนาอายุยืนยาวอยากจะเห็นของดีๆ 1อันดับแรกเลยหนีความชั่ว เพราะความชั่วนี่มันอยู่ล้อมตัวเราอยู่แล้ว ความชั่วเสนออะไรให้เราเยอะมาก และเราอดทำไม่ได้ด้วยเพราะทำชั่วแล้วมันได้ดี บางคนบอกเอ้า ทำชั่วแล้วได้ดีได้ยังไงมันมีแต่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วใช่คนสมัยนี้ก็เลยบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป มันไปเห็นซะอย่างนี้ มันไปเห็นคนทำชั่วได้ดีไงก็ร่ำรวยกันโอ้โหคุณเห็นไหมเนี่ยร่ำรวยกันมหาศาล มาจากการคดโกงคดในข้องอในกระดูก ถ้าทำมาหากินตรงไปตรงมาสัตย์ซื่อจริงๆนะมักจะเป็นคนยากคนจนคนกวาดถนนอะไรอย่างเงี้ย คนถือศีลกินบวชอะไรมันไม่ค่อยจะได้ดีเลย ไอ้คนโกงคนอะไรมันไม่ได้ดีดิ คนจะมองไปเช่นนั้น แต่คนพวกนั้นน่ะ ได้ดีผิวเผินเท่านั้นเอง แต่ไม่เคยมีสันติสุขอะไรในชีวิตเลย ไม่ในที่สุดก็ต้องเป็นหนี้เป็นความต้องต่อสู้กับคนโน้นคนนี้วันวันหนึ่ง ทุกหัวใจมีแต่ความเครียด คนเหล่านั้น แต่ คนที่หลีกหนีความชั่ว จะพบสิ่งดีๆ นะ ชีวิตที่ดีๆชีวิตที่ราบรื่นและราบเรียบ หนึ่ง อะไรที่จะเป็นความชั่วอย่าไปแตะต้องอย่าไปเหลียวมองอย่าไปชำเลือง หนีไปให้ห่างไกล พระคัมภีร์บอกไว้นะสอง กระทำความดี มีอะไรที่จะทำดีได้ทำช่วยเหลือใครช่วย บริจาคอะไรบริจาค เสียสละอะไรได้เสียสละ คิดถึงผลประโยชน์ของผู้อื่นไว้ มีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเอาไว้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้เราเรียกว่าการกระทำดี 2 3 แสวงสันติภาพและติดตามไป คำว่าสันติภาพนี้ คงไม่ต้องอธิบายกันแล้วนั่นคือที่ ต้องการได้รับ แต่โลกเราหามีสันติภาพได้ไหมมีน้อยเหลือเกินนะครับมีแต่ความขัดแย้งมีแต่การทะเลาะมีแต่สงครามทั่วโลกไปหมดเลยครับ ถ้าโลกเราแสวงหาสันติภาพ นั่นคือสันติสุขที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องแสวง3อย่างหนีความชั่ว2กระทำการดี3แสวงสันติภาพ ติดตามไป